ธุปุจฉา
วิสัชนา
การบังสกุลเป็นตายในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ เฉพาะผู้ที่พาคุณแม่มาหรือเปิดโอกาสให้กับทุกคนครับ
อยากให้ทำให้วันแม่นะไม่ได้อยากทำที่จริงวันที่ 12 เนี่ยช่วงเช้าๆบ่ายๆที่ไม่ใช่เช้าประมาณสักเที่ยงตรงเนี่ยหลวงปู่จะมีการ สมโภชธง สมโภชธงซึ่งทุกปีที่วัดนี้เขาจะมีธงศักดิ์สิทธิ์ธงสำคัญของวัดซึ่งเป็นธงที่ ใช้ในพิธีสำคัญสำคัญ เวลาอัญเชิญธงนี้ออกมาใช้งาน ก็จะสำเร็จประโยชน์ เขาเรียกว่าธงสำเร็จประโยชน์ธงสำเร็จผลเนี่ยก็จะมีการสมโภชธงก่อน หลังจากบวงสรวงสมโภชธงแล้วก็จะมีสวด พระปริตรเจริญ บนพระปริตรใน พระสูตรหรือว่าพระปริตรในบทที่ยังค้างเหลืออยู่ก็เท่ากับจำนวนที่เคยสวดเจริญมาแต่คนละบท แล้วหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมทอดผ้าป่า ต้นไม้ซึ่งจะเอาต้นไม้ไปปลูก ที่แม่วงเมื่อวานนี้ก็โทรคุยกับ ท่านเสกรมนจังหวัดเชียงใหม่ ว่าคสช.เขามีโครงการที่จะทำโครงการเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าในตลอดทั้งเดือนสิงหา เป็นไปได้ไหมว่าจะนำโครงการปลูกป่า 13,000 ไร่เนี่ยเข้าสู่โครงการเฉลิมพระเกียรติ เรียกว่าลูกปลูกป่าให้แม่ ลูกช่วยแม่ปลูกป่า อย่างนี้เป็นต้น เพื่อเอาเข้าสู่โครงการแล้วก็เดี๋ยว เมื่อวานนี้ก็โทรคุยกับเลขาท่านปนัดดาบอกว่าให้บอกท่านปนัดดาว่านำเอาโครงการนี้เข้าสู่ โครงการเฉลิมพระเกียรติตลอด เดือนสิงหาซึ่งเป็นเดือนแห่งวันแม่ แห่งชาติ แล้วก็เพลิน ลูกชายราชเลขาใน สมเด็จพระนางเจ้าก็โทรมาบอกว่าขอความร่วมมือจากพวกเรา คนมนประชาชนคนแจ้งวัฒนะให้ไปจัดกิจกรรม ไปไหม ที่สวนอัมพร ถวายพระราชกุศล เราก็ทำวิถีของเราไปทำเช่นเขาขอชาวนาเราเดี๋ยววันที่ 6นี้จะประชุมชาวนาแล้วก็จะบอกเขาว่า ชาวนาเพชรบุรีมีการละเล่นอะไรชาวนาเมืองกาญมีการละเล่นอะไรวิถีชุมชนมีอย่างไรก็มาแสดงทำให้มันเป็นธรรมชาติไม่มีการจ้างวานไปด้วยความสมัครใจจงรักภักดีไปทำเพื่อถวายแม่ของชาติ แต่วันที่ 9 ที่ 10 11 12 แล้วแต่ใครจะไปวันไหนมีหลายวันส่วนอาหารก็คงต้องไปทำเลี้ยง ไปทำเลี้ยงกันทุกวัน ก็เดี๋ยวจะเอาโรงครัวไปตั้ง เราก็จะทำยังไงแบบไหนเดี๋ยวดูอีกที เขาขอกระทงมาเขาติดใจกระทงของเรา ไอ้กระทงใส่ข้าวอ่ะ เดี๋ยวเราก็มีเวลาว่างก็ช่วยกันพับส่งมา แต่เขาขอมา 4,000 แล้วเราก็ทำในส่วนของเราด้วยใครว่างก็ไปช่วยกันพับว่างงานใช่ไหมล่ะพวกนี้สหกรณ์เนี่ย ทำประโยชน์มาเรียนรู้วิธีพับกระทง เผื่อจะได้อานิสงส์ได้เงินมาเต็มกอบเต็มกำกลับคืนมาบ้างแต่ไปช่วยจัดงานวันแม่เดี๋ยวเขาจะมีที่ให้ เขามีที่ให้แล้วเราก็ไป กัน อันนี้ เล่าให้ฟังไว้ว่ากิจกรรมของคน แจ้งวัฒนะยังต้องทำเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อศาสตร์กษัตริย์อยู่แต่ยังมีงานทำอยู่มีเวลาก็ผัดเวรกันไปใครจะไปกันคนละกี่วันก็แล้วแต่เขาก็เปิดโอกาสให้เอาของจังไปขายเอา สินค้าไปขาย สินค้าชุมชนสินค้าของ ชาวนา เดี๋ยวหลวงปู่ก็ จะประชุมแล้วก็แจกงานว่าใครจะทำหน้าที่อะไรอย่างไร อาจจะเป็นจังหวัดจังหวัด นะ สมมติว่ามันมี9 10 11 12ก็ วันละ2จังหวัด เอาอาหารไปเลี้ยง วันละ 2-3 จังหวัดอยุธยาจะไปจังหวัดไหนก็เตรียมแต่แกนนำอยุธยานั่งอยู่นี่ก็เตรียมไว้พร้อมอยุธยาฝั่งเหนือฝั่งใต้ ไปถวายงานวันแม่หน่อย จะเอาก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก็ได้ยกเรือไปเลยก็ได้หรือจะยังไงก็ให้มันดูอลังการงานสร้างนะ แล้วก็ไม่ต้องแต่งสวยแต่งหล่อแต่งแบบวิถีชาวบ้านเขาอยากให้เป็นชาวบ้านไปร่วมกันทำถวายแม่ ไม่ได้อยากให้ดูเหมือนอะไรอลังการดูดีอะไรมากมายเราอยู่บ้านเรามีวิถีชีวิตอยากจะไปทำขนมหม้อแกงอยากจะไปทำข้าวต้มมัดขายไอ้ข้าวต้มมัดเลี้ยงก็ไปนั่งพับนั่งมัดกันอยู่ตรงนั้นเสร็จ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่6นี้แต่ละจังหวัดเข้ามาประชุมด้วยกับชาวนา เราก็จะถือโอกาสมอบหมายโอ้โหงานเยอะมาก ที่จริงอะหลวงปู่แทบจะไม่มีเวลา ขออภัยไม่มีเวลาจะขี้เลยซ้ำนะเนี่ย ต้องโอ้โหสารพัดงานเยอะ มัน เมื่อวานนี้ลุงกำนันโทรมาแซว ลุงกำนันเมื่อวานแล้ว เมื่อวันก่อนโทรมาบอกว่าหลวงปู่ครับเดี๋ยวนี้หลวงปู่กับผมเนี่ยเป็นพรรคเดียวกันแล้วนะ พวกเดียวกัน ว่าพวกไหนอ่ะเอ้าว่าพวกผ้าเหลืองไงพวก เดี๋ยวบวชไม่กี่วันออกร่อนหากินแล้วนะไปตามโรงแรมแล้ว
ไปโรงแรมครับหลวงปู่แล้วรู้สึกว่าจะไปเทศน์ด้วยหลวงปู่แต่ไม่แน่ใจครับ
ฮะ
ไม่แน่ใจว่านิมนต์ไปเทศน์ด้วยหรือเปล่าครับท่านไปฉันที่โรงแรมครับหลวงปู่
นี่มาประเทศด้วย
ใช่ครับ
เอาอะไรไปเทศวะ
มีรู้สึกว่ามีทายกติดด้วยครับหลวงปู่
เขาก็ออกไปหากินเขาบอกว่าเดี๋ยวออกพรรษาแล้วเขาจะมาหา เขาจะมากราบ ก็ เราก็ทำงานของเราไปแล้วก็ วันที่9หลวงปู่มีนัดที่จะต้องไปประชุมที่ สโมสรทหารบก เรื่องกระบวนการปฏิรูปเดี๋ยวดูให้เขานัดกันที่ว่าวันไหนเวลาไหนชัดเจน งานมันเยอะ มัน เดี๋ยวต้องแบ่งเวลาให้ครับ ก็ เรา อย่าลืมไปช่วยกันเอากระดาษเขาใช้กระดาษอะไรที่พับอ่ะหลวงปู่ ฮะ กระดาษที่เขาใช้ห่อไอ้ข้าวมันไก่อ่ะเอามาพับเป็นกระทง นะมาพับเป็นกระทงให้ได้สัก 6-7 พันน่ะ10,000นั่นแหละเพราะว่าเราต้องใช้ของส่วนของเราด้วยแล้วเอาไปให้ ในสุนทรซ้ายขวัญน่ะ เขาขอมา ตำรวจใช่ไหม ที่จริงกูก็ไม่เคยถูกกับตำรวจนักสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่รู้ว่าในคนนี้เขาเป็นคนที่จงรักภักดีมากแล้วเขาจะทำทุกปี แล้วเขาก็สนใจเรื่องตรงนี้เขาให้เลขาโทรขอมาแล้วก็ท่าน ลูกชายท่านรองราชท่านราชเลขาก็โทรมาด้วยก็เลยเอาเดี๋ยวจัดให้ แต่พวกเราก็ช่วยกันพับแล้วกันใครอยู่บ้านตัวเองก็พับมาพับแล้วมารวบรวมกันไว้ที่นี่แล้วถึงเวลาเดี๋ยวเราไปกัน จะไปเลี้ยงกันแบบไหนอย่างไรก็มาคุยกันอีกทีจังหวัดไหนจะมีการละเล่นพิเศษอะไร เพลงอีเซลเพลงเกี่ยวข้าวเพลงอะไร ลพบุรีอยุธยา อยุธยาในส่วนใหญ่จะเพลงเรือนี่ ใช่ไหม เอาเรือไปพาย เอาที่นั่นเขามีนั่นนะ มีน้ำนะสวนอมรมีไหม นั่นเอาเรือลงมาพายเรือเล่นเพลง เรือ จัดสัก กระบวนหนึ่ง เอาไปติดต่อนักศึกษาราชภัฏ อยุธยา ครูรู้ดีนี่ศิลปะวัฒนธรรมว่าไปหาวัฒนธรรมจังหวัดเดี๋ยวฉันประสานผู้ว่ารองผู้ว่า โอเค จบนะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ทำทุกเรื่อง จบ
สาธุ